รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าแล้วก็ความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับมาติดตามผลการทำงาน ที่หมู่ 4 ตำบลกรุงชิงครับอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช กับเกษตรกรซึ่งเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งครับเขามีชื่อว่าพี่แวน นี่ครับเขาบอกว่าเขาใช้มาแล้วเป็นเวลา3ปีตั้งแต่ตอนปี65ครับ ทุเรียนของเขานะครับมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ50กว่าต้น และอายุ 7-8 ปีและขนาดนี้นะครับแต่ตอนนั้นนะครับปรากฏว่า เขาได้ผลผลิตนะครับครั้งแรกปี65 90 ลูกซึ่งเป็นทุเรียนสอนเป็น ได้มา90 ลูกพี่แวนก็บอกก็ใช้เคมีมาโดยตลอด พอเขาเริ่มหันมาใช้3เกลอเวอร์แพนนะครับปรากฏว่า ได้ขึ้นมา 1,200 ลูกครับเท่ากับ6ตัน แล้วปีนี้ครับเราจะมาขีดเส้นใต้ว่าคำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ปีนี้พี่แวนบอกว่าเพิ่มผลผลิตมาเป็น2เท่าด้วยกันขึ้นไป 2,600 ลูกคาดว่าประมาณ11ตันเป็นอย่างต่ำที่สำคัญครับพี่แวนบอกว่าต้นทุนนะครับหลักหมื่นแต่กำไรหลักแสนไปปลายเหยียบล้านก็ว่าได้ เป็นอย่างไรครับมาพบกับพี่แวนเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่แวนครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่แวนแนะนำตัวอีกสักครั้งเลยครับพี่แวนครับ
ครับผมนายธีรพงษ์แก้วพุทธชื่อเล่นชื่อแวนครับ
ครับ
ครับ
พี่แวนครับครั้งนั้นนะผมได้มาสัมภาษณ์พี่แวนไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนั้นพี่แวนใช้แล้วเห็นผลโดยการใช้3เกลอเวอร์แพนครบถ้วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วยเล่า ย้อนให้ผมฟังสักนิดเถอะครับว่าตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับตอนนั้นนะ
อ๋อตอนนั้นก็เริ่มมาใช้ก็ผลผลิตได้90ลูกนะครับแต่พอใช้มาอย่างเต็มรูปแบบต้นทุนก็ลดผลผลิตก็ 1,200 มาปัจจุบันปีนี้ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มผลผลิตได้เยอะถึง 2,600 ลูกนะครับอาจารย์
อันนี้คือเรานั่งนับแล้วคำนวณแล้ว
ใช่ครับ
และพี่แวนก่อนหน้านั้นเราใช้เคมี แล้วตอนนี้เรายังใช้เคมีอะไรอยู่บ้างไหมครับ
ไม่เลยครับทางดินก็เป็นหญิงเกษตรเป็นหลักครับเคมีพวกยาอาหารเสริมฮอร์โมนต่างๆไม่ใช้เลยครับใช้แต่คู่หูเป็นหลัก
โอ้โห
ครับผม
นี่คือใช้3เกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังนะครับ
จริงจังครับ
เปลี่ยนจาก90ลูกเป็น 1,200 ลูกเป็น 2,600 ลูกณเวลานี้ถูกไหมครับ ผมถามนิดนึงนะครับว่าวิธีใช้ของพี่แวนนะครับคำว่าใช้อย่างจริงจังเนี่ย โดยเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์นะพี่แวนใช้อย่างไรครับกับต้นทุเรียนของเรา
อ๋อก็ใช้ปกติเลยนะครับน้ำ 1,000 ลิตร1ซอง1ขวดนะครับ
ครับ
ครับทางดินก็ ใส่ปกติ 20 วันครั้งต้นประมาณ 5-6 ปีก็ 3 กิโลครับแต่ถ้าเราจะแบกลูกเยอะก็จาก 3 กิโลเราก็ต้องเพิ่มเป็น 4-5 กิโลนะครับตาม
ต่อ 20 วัน
ใช่ครับ
อ๋อก็หมายความว่าสิ่งที่ยืนพื้นก็คือเราใช้คู่หูมหัศจรรย์นั้นกี่วันครั้งครับ
ประมาณ 7 วันถึง 10 วันครั้งครับ
7 วันถึง 10 วันครั้งโดยต่อเนื่องมาตลอด
ต่อเนื่องครับ
นะครับความเปลี่ยนแปลงที่พี่แวนเห็นว่าเมื่อเรา ลดต้นทุนด้วยการใช้สามเกลอเนี่ยนะครับ แล้วได้ผลผลิตขนาดนี้เป็น2เท่าก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ครับ
เราปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากตอนที่เราได้จาก 1,200 ลูกมาสู่ 2,600 ลูกเนี่ยต้นมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะว่าก่อนมันเป็นแผลถูกไหมครับ
ครับ
แล้วแผลมันเป็นยังไงกิ่งก้านสาขาของมันมีการขยายอย่างไรรูปของทรงผลหรือน้ำหนักผลมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรอธิบายโดยละเอียดให้พี่น้องได้ทราบเลยครับ
ครับ อย่างอื่นเลยนะครับก็สังเกตได้ว่าดินเขาจะกลับมาดีนะครับ ร่วนซุยนะครับต้นเขาก็มีกิ่งก้านที่แข็งแรงนะครับไม่นวลไม่อะไรจนเกินไปครับเป็นธรรมชาติของต้นทุเรียนจะมีลักษณะต้นเป็นขาวๆนะครับไม่ได้เป็นต้นมีตะไคร้เกาะดำๆอวบๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ทุเรียนของเราแข็งแรงแล้วก็มีผลผลิตนะครับหนามอะไรก็สวยหนามหยีสวยมีความต้องการของตลาดอยู่แล้วครับไซส์มาตรฐานเลยครับ3 4 5ครับ
อันนี้คือไซส์มาตรฐานถูกไหมครับเขาเรียกว่าลงกล่องว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ
3 4 5เนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานที่เหมาะสมแก่การขนส่งนะครับในการบรรจุกล่อง ที่สำคัญครับพี่แวนก็บอกว่าคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย7 วัน 10 วัน
ครับ
1 ชุดน้ำ1,000 ลิตรถูกไหมครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมคือหญิงเกษตร
ครับ
หญิงเกษตรนี่ก็ให้เห็นว่าถ้าเราจะเอาลูกเพิ่มหญิงเกษตรช่วยในการเพิ่มผลผลิตได้ด้วย
ได้ครับ
โอ้พี่แวนสังเกตได้เลยใช่ไหมครับจากการใช้3
สังเกตได้
กิโลต่อต้น
ครับ
ถ้าเพิ่มเป็น5 กิโลต่อต้น ก็จะเพิ่มผลผลิตตามที่เห็นนี้นี่ก็ถือว่าหญิงเกษตรก็มาช่วยในการเพิ่มเติมผลผลิตนะครับพี่แวนครับเราคงจะไม่ดูอะไรกันมากเพราะเราเคยสัมภาษณ์กันไปแล้วไปดูเทปฉบับเต็มได้นะครับของพี่แวนเองตอนที่มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมผมจะถามข้อนี้ครับว่า สิ่งที่พี่แวนเนี่ยรู้ว่ามันลดต้นทุนว่า นะครับมันเป็นอย่างไรครับคำว่าลดต้นทุนของพี่แวนนะครับ
ครับก็ สามารถนะครับลดต้นทุนได้เปรียบเทียบกับเคมีก็เกินครึ่ง 60% นะครับจาก 100% ก็ลดมาเป็น 60% ครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้สูงทะลุเกือบ2 เท่าตัวของสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูอย่างจริงจังมาแล้วทั้งนั้นนะครับ
ครับพี่แวนครับ ท้ายที่สุดผมอยากจะถามว่าคนที่เข้ามาดูสวนพี่แวนเนี่ย แล้วเขาปรับเปลี่ยนเพราะว่าทราบมาว่าในนบพิตำเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เคมีเป็นหลัก
ครับ
พี่แวนได้ไปทำอย่างไรครับเขาถึงมาเห็นแล้วเชื่อพี่แวนเห็นว่าพี่แวนเนี่ยมีเขาเรียกว่าลูกสวนถูกไหมครับที่อยู่ในมือของพี่แวนเนี่ยจำนวนมากเขาเชื่อพี่แวนเพราะอะไรครับ
อ๋อก็เขาอันดับแรกเขาก็จะให้ความสนใจมาดูสวนเป็นหลักเลยครับมาดูของจริงครับเขาเห็นแล้วก็เขาลองเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของสวนเองที่เขาใช้เคมีมาเขารู้ครับว่าต้นทุนกำไรเป็นยังไงแล้วก็ในสวนของเขาเป็นโรคยังไงเขาเลยตัดสินใจจะเดินทางแนวทางชีวภาพสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรในสวนของเขามากกว่าครับตอนนี้ก็มีเกือบประมาณ 60-70 สวนแล้วครับ
เมื่อก่อนนี้เขามีความเชื่อมั่นตรงนี้ขนาดไหนครับ60 สวน 70 สวนเนี่ย
เริ่มแรกๆก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยครับแต่ตอนนี้เต็มร้อยทุกสวนนะครับ
โอ้โห
ครับ
ท่านที่เคารพครับเต็มร้อยทุกสวนก็หมายความว่าใช้เหมือนกับพี่แวนถูกไหมครับ
ครับ
ใช้แบบทั้ง3เกลอแล้วก็เพิ่มเติมด้วยเนื่องจากต้นทุเรียนอายุมากขึ้นก็เพิ่มเติมนะครับจำนวนของกิโลหรือว่าจำนวนของการวิธีความที่ถี่ห่างกันเพิ่มขึ้นไปสิ่งหนึ่งที่พี่แวนมั่นใจคือ60 สวน 70 สวนครับให้ความสนใจกับสิ่งที่เรียกว่า3เกลออย่างจริงจังที่สำคัญครับ เขาพลิกชีวิตด้วยการมองเห็นด้วยการดูเองถูกไหมครับพี่แวนครับแล้วเขาก็บอกว่าจะตามพี่แวนเพราะพี่แวนนั้นได้ให้ทางสว่างแก่เขาด้วยชุด3เกลอเลยนะครับพี่แวนครับ
ครับ
สมาชิก 60-70 คนเนี่ย นะครับเขามีโอกาสยังไงที่จะให้ได้ต้นทุนที่ถูกลงกว่าเดิมครับวิธีการทำอย่างไรครับ
อ๋อก็อย่างเช่นสมัครสมาชิก ไอราคาโปรมันก็จะมีส่วนนะครับค่าคอมคืนไปกลับให้กับสมาชิกซึ่งส่วนตรงนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนลดส่วนต่างของเขาได้เยอะเลยซึ่งเขาจะกลับมานำซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มหรือนำไปสร้างอะไรในสวนเขาโดยเขาลดต้นทุนซื้อปุ๋ยซื้อยาโดยลดต้นทุนนะครับ
อ๋อก็หมายความว่าการซื้อนอกจากสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ซื้อโปรซึ่งจะออกมาเนี่ยหลากหลายรูปแบบก็สามารถที่จะไปลดต้นทุนด้วยนะครับแล้วสำคัญครับมันลดต้นทุนอีกและยังมีเงินกลับมาใช้เพื่อจะไปใช้ในกิจการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าหรือดูแลเรื่องระบบน้ำระบบท่าก็สามารถเอาเงินเหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นส่วนต่างซึ่งจะมอบให้กับท่านคืนด้วยอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกครับใช่ไหมครับพี่แวนครับท้ายที่สุด
ครับ
อยากให้พี่แวนขีดเส้นใต้คำว่าลดต้นทุนกับ3เกลอเวอร์แพนอย่างจริงจังกับพี่น้องทั่วประเทศและสำคัญครับให้ความรักความผูกพันกับเกษตรกรด้วยความยั่งยืนอย่างไรเรียนเชิญครับ
ครับผมก็ขอฝากถึงเกษตรกรนะครับ ที่ว่าทำสวนทุเรียนหรือว่าเดินทางอยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับก็ขอให้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอย่างจริงจังนะครับแล้วก็สม่ำเสมอนะครับท่านก็จะพบกับผลลัพธ์ความมหัศจรรย์ของตัวผลิตภัณฑ์ของท่านเองครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ที่พูดมาทั้งหมดตอนท้ายนี่แหละครับที่เป็น เงื่อนไขสำคัญกุญแจดอกสำคัญในการทำความยั่งยืนให้กับการเกษตร เพราะถ้าการเกษตรครับต้นทุนไม่ลดแล้ว ยิ่งทำก็ยิ่งจน ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้เป็นสิน ยิ่งทำครับกับท้อถอยในการทำการเกษตร แต่วันนี้ครับเครื่องมือดีๆสามเกลอเวอร์แพนอาจจะเป็นโจทย์หนึ่งครับที่ช่วยเหลือท่านในการจะตอบทุกเรื่องให้กับทุกท่านมีความสุขกับความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนต่อไป เพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรไทย วันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าครับเจอกันที่สวนของท่านกับความยั่งยืนด้านนี้ครับ สวัสดีครับ เวอร์แพน
เวอร์แพลนหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดี
ช่วยปลดหนี้เย้